นะครับรักเพื่อนนะฮะ
อ่า
ก็ไม่รู้ใครจะเข้าใจบ้างในที่นี้นะครับ
นี่ที่คุณว่าทุกคนเขาแก่กันเหรอไม่มีความรัก
ไม่โอ้โห เฮ้ยปากเราไม่ใช่ย่อยแล้วนะเนี่ย
อ่า
นี่ไงเขาเลยเขาเลยชวนไบร์ทมางานนี่ไง
อ๋อเป็น
อ่า
อ๋อปากหมาว่างั้น
เป็นงานเกี่ยวกับสุนัข
โอเคโอเคโอเค
นี่นะฮะกล่องบริจาคตอนนี้อยู่หน้าเวทีแล้วโอ้ย
เอาเอาอีกแล้วสะดุดอีกแล้วแถวนี้มันมีอะไรนะเนี่ย
ครับ
เอ๊
สะดุดกันบ่อย
เออ
หรือว่าเราปล่อยมุกเยอะหรือเปล่า
แบบมันพื้น พื้นต่างระดับครับผม
พื้นต่างระดับ
อ๋อ
อ๋อพื้นต่างระดับนะฮะ
อ๋อพื้นต่างระดับ
อันนี้ไม่มีมุกนะไม่มี
โอเค
ฮะไม่ไม่อันนี้จริงจังจริงจังทางการครับผม
ไม่มีมุกโอเค
โอ้ยตลกอะไรพร่ำเพรื่อขนาดนั้น
อ่าเป็นคนจริงจังใช่ไหม
จริงจังครับผม
อ่าไม่ได้ตลกใช่ไหม
ตลกบ้างบางเวลา
<laughs> โอเคฟังเพลงนี้เลยนะครับแค่ไหนแค่นั้นนะครับ
เอาเลย ครับ
ขอบคุณครับ ลบตัวเองมันออกจะง่ายได้ ลบหัวใจ ไม่เคยหลบพ้น เลย แอบไปคิด มากกว่าคนคุ้น เคย ทุกวัน ฉันได้แต่ห้ามใจ เพื่อนรักเปลี่ยนเป็นรักเพื่อนได้ไหม บอกไป กลัวเธอเกลียดฉัน เป็นได้แค่ไหนก็แค่นั้นแค่ได้รักเธอ แม้ว่าเธอไม่รักกัน ก็ขึ้นสวรรค์ในใจแล้วเป็นได้แค่ไหนก็ไม่รู้ รู้แค่รักเธอแม้จะไม่มีทาง รักแล้วจะให้ทำยังไง ให้ใจเต็มเธอคงไม่ไหว จริงๆ ตั้งแต่วันข้ามเส้นไปรักเธอ รับมือตัวเองไม่ได้เลย อีกใกล้กัน มันยิ่งไม่คุ้นเคย ร้อนตัว กลัวเธอจะรู้ใจ เพื่อนรักเปลี่ยนเป็นรักเพื่อนได้ไหม บอกไป กลัวเธอเกลียดฉัน ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแค่ได้รักเธอ แม้ว่าเธอไม่รักกัน ก็คือสวรรค์ในใจแล้วเป็นได้แค่ไหนก็ไม่รู้ รู้แค่รักเธอแม้จะไม่มีทางรักแล้วใจทำยังไง ให้ใจลืมเธอคงไม่ไหว จริงๆ เพื่อนรักเปลี่ยนเป็นรักเพื่อนได้ไหม บอกไป กลัวเธอเกลียดฉันเป็นได้แค่ไหนก็แค่นั้นแค่ได้รักเธอ แม้ว่าเธอไม่รักกัน ก็คือสวรรค์ในใจแล้ว รู้ว่ารักเธอแม้จะไม่มีทาง รักแล้วจะให้ทำยังไง ให้ใจลืมเธอคงไม่ไหว
ไปอีก
ไป
ไปอีก
พอ
อีก
อีก
อีกพี่ อีก อีก
โอ้ยเหนื่อย เป็นได้แค่ไหน ก็แค่ นั้น
ขอบคุณครับ เมื่อกี้เสียงไปถึงกรุงเทพได้เลยนะ <laughs> ยาวมาก
เมื่อกี้เกือบจะปล่อยสุดเหมือนกันถ้าปล่อยสุดผมคงจะหน้ามืดลงตรงนี้แล้วนะฮะ
เอาตอนนี้มืดอยู่ไหม
มืดอยู่ครับอ้าว อันนี้คือสีผิวครับไม่ไม่ใช่อาการหน้ามืดครับ
เออ